ขั้นตอนต่อไปในส่วนของการจัดการคอร์สครับผม เมื่อทำการเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าเรียบร้อย หรือว่าเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็จะสามารถกดเลือกได้ว่าจะซื้อให้ตนเองหรือขายให้ลูกค้า กรณีกดขายให้ลูกค้า ก็จะต้องทำการกรอกข้อมูลลูกค้า กรณีกดขายให้ตัวเองก็ไม่ต้องทำการกรอกข้อมูลครับผม คราวนี้ต้องการขายลูกค้ากดทำการค้นหาลูกค้าครับผม ค้นหาด้วยชื่อเบอร์โทร ก็ทำได้ครับผม กดเลือกรายชื่อลูกค้าที่ต้องการครับผม จะทำการแสดงข้อมูลของลูกค้าต่างๆ เลื่อนลงมาด้านล่างกดเลือกช่องทางการรับคูปองครับผม กดถัดไปเพื่อไปหน้าจัดการคอร์สครับ ในส่วนของหน้าจัดการคำสั่งซื้อหรือจัดการคอร์สสามารถเพิ่มผู้ช่วยขายได้ก็คือกดเพิ่มผู้ช่วยขายครับผม สามารถติ๊กเพิ่มผู้ช่วยขายได้ครับแบบนี้ กรณีต้องการ กรณีไม่ต้องการเพิ่มผู้ช่วยขายก็สามารถลบทิ้งหรือว่าไม่ต้องทำการเลือกก็ได้ครับผม ต่อมาในส่วนของหน้าจัดการคอร์สจะมีให้ทำการ Hidden ทั้งคอร์ส ก็คือสามารถกดเปิดปุ่มตรงนี้ได้เพื่อ Hidden ตัว วี ไอ พี ทั้งคอร์สตัวนี้ หรือจะสามารถทำการ Hidden แค่รายชิ้นก็ได้ครับผม ก็คือในส่วนของตัวโปรโมชั่นตัวนี้เราซื้อมาสองรายการ จะมีตัวสินค้าที่ชื่อ Fat to Fit สิทธิที่ลูกค้าเห็นอยู่สองครั้ง สามารถใส่จำนวนที่ต้องการ Hidden ได้ ก็คือเราต้องการ Hidden หนึ่งครั้ง สิทธิที่ลูกค้าเห็นจะกลายเป็นหนึ่งครั้ง แบบนี้ครับผม ในส่วนของตัว Product เช่นเดียวกัน ก็คือสามารถใส่สิทธิที่ลูกค้าเห็นหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ หรือต้องการจะทั้งคอร์สก็กดเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับผม เมื่อเราต้องการ Hidden ทั้งคอร์สหรือว่า Hidden แค่รายครั้งแล้ว เราสามารถกดในส่วนของตัวสรุปคำสั่งซื้อได้ โดยที่รายการนี้ได้ทำการ Hidden ตัว วี ไอ พี ทั้งคอร์สไป แล้วก็ในส่วนของตัว Fat to Fit Promotion เราให้ลูกค้าเห็นแค่หนึ่งครั้ง Super Lifting เรา Hidden ทั้งสองครั้งเลย กดสรุปคำสั่งซื้อครับผม จะแสดงรายการในส่วนของตัวรายการสินค้าว่ามีการ Hidden อะไรได้ได้บ้างครับผม ก็คือจะมีบอกว่าตัว วี ไอ พี Hidden จำนวนหนึ่งครั้ง สิทธิที่ลูกค้าเห็นก็คือจะไม่เห็นเลย ตัว Super Lifting เราซื้อมาจำนวนสองครั้ง เรา Hidden ไปหนึ่งครั้ง สิทธิที่ลูกค้าเห็นก็คือเห็นหนึ่งครั้ง ตัว Super Lifting ครับผม เราซื้อมาสองครั้ง มีราคา สองหมื่นสี่พัน บาท เรา Hidden ทั้งสองครั้งเลย ลูกค้าจะไม่เห็นครับผม เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย เรากดยืนยันยอดสั่งซื้อ จะโชว์ในส่วนของตัวข้อมูล ที่ลูกค้าจะเห็นครับผม ก็คือลูกค้าจะเห็นในส่วนของตัว Fat to Fit แค่จำนวน หนึ่ง ครั้ง เนื่องจากว่าเรา hidden ไป หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ตัวอื่นเรา hidden ทั้งรายการ ก็จะโชว์ในส่วนของตัว หนึ่ง รายการ แล้วก็ยอดรวมมาแบบนี้ครับผม ในส่วนของการ hidden cost จะมีเพียงเท่านี้ครับผม เมื่อต้องการชำระเงินก็กดชำระเงินได้ครับผม ประมาณนี้